คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
ครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาขอโชคตัวเลขแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับในงวดประจำวันพุธที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก กับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับก็ได้มี เอฟ ซี พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปนะครับอยากชมเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่ทวด หลังจากมีความโชคดีนะครับกับเลขธูปปู่อยู่หลายงวดนะครับแอดมินก็จะมาจุด ขอโชคนะครับให้ เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นไปด้วยกันนะครับรอลุ้นรอชมไปพร้อมกันครับผม ครับผมก็จุดแล้วนะครับสำหรับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ ก่อนอื่นนะครับแอดมินก็จะขอเอ่ยคาถานะครับก็เป็นคาถาขอโชค เป็นคาถาขอหวยนะครับเป็นคาถาพระคาดา สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่สนใจคาถาพระคาดาก็จดไว้แคปไว้นะครับเผื่อมีธูปนะครับอยากจะจุดเสี่ยงโชคในวันพระนะครับผมยิ่งจะดี ก่อนอื่นนะครับก็มีนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอินทยสังเทวยสังพรหมยสัง มหาพรหมยสังอิสียสังมหาอิสียสังมุนียสัง มหามุนียสังจักรวัติยสังมหาจักรวัติยสัง พุทธยสังปเจกพุทธยสังอรหันตยสังสัพพสิทธิวิชาจรณยสังสัพพโลกาจริยายนะสังเอเตนะยาเสนะเอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวัติโหนตุไมหังนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะ เสยทีทางหุรูหุรูสวาหายะสาธุ สาธุสาธุ ขอบุญบารมีเหรียญหลวงปู่ทวดถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาล ให้เลขธูปที่จุดในขณะนี้ ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันพุธ ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามารับชม มีโชคมีชัยกับเลขธูปบารมี ปู่ทวดต่องวดทุกท่านทุกคนได้เทินสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีปู่ทวดก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับแอดมินก็ จะของดใช้เสียงนะครับให้ เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกันนะครับลุ้นไปด้วยกันครับผม ครับผมก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับ บารมีเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับก็ขอบุญบารมีปู่ทวดถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาล ให้เลขธูปที่จุดออกในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดประจำ วันพุธที่ ยี่สิบ เก้า พฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามารับชมมีโชคมีชัยกับเลขธูปบารมีปู่ทวดทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีปู่ทวดก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องเห็นเป็นตัวไหนนะครับก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับคอมเมนต์อาจจะแตกต่างกันออกไปเผื่อเพื่อนๆมีโชคด้วยนะครับสำหรับแอดมินจะคอมเมนต์เอาไว้ท้ายคลิปนะครับ ก็สามารถเข้าไปรับชมได้นะครับคอมเมนต์ตรงกันเปิดมาโชคด้วยกัน สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ชื่นชอบนะครับผมเลขธูปบารมีปู่ทวดก่อนออกไปก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดติดตามให้ตามช่องด้วยนะครับสำหรับวันนี้มีคิมนำโชคคุณขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กันหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ